เปิดบ้านใหม่ พั้นช์ วรกาญจน์ บอกความเป็นตัวตนมากไม่ซ้ำใคร วรกาญจน์ โรจนวัฒน์ หรือวราธิการ โรจนวัฒน์ ชื่อเล่นว่าพั้นช์ เกิดวันที่ ห้า กันยายน พศ สองห้าสองเจ็ด เป็นนักร้องหญิงชาวไทยสังกัด จี เอ็ม เอ็ม Grammy มีผลงานเด่นคือเพลง คำขอร้องของผู้หญิงตาดำๆ เราคงต้องเป็นแฟนกัน ยิ่งกว่าเสียใจ และวางมือบนบ่าน้ำตาก็ไหลเป็นต้น ทั้งสวยทั้งเก่งแถมขยันมากๆสำหรับนักร้องสาวเสียงดีพั้นช์ วรกาญจน์ โรจนวัฒน์ เจ้าของเพลงดัง ผู้หญิงตาดำๆที่ถือเป็นการแจ้งเกิดให้กับพั้นช์โด่งดังเป็นพลุแตก จากนั้นก็ทำผลงานเพลงดังๆออกมาต่อเนื่อง และยังคงเดินสายออกคอนเสิร์ตสม่ำเสมอ ล่าสุดก็ต้องขอแสดงความยินดีกับอีกหนึ่งความสำเร็จของสาวพั้นช์ที่ทำงานหนักจนมีเงินเก็บซื้อบ้านหลังโตได้แล้ว โดยเจ้าตัวได้อวดบ้านหลังโตกับมุมต่างๆในบ้านพร้อมข้อความสุดภูมิใจว่า ของขวัญวันเกิดปีนี้ดีต่อใจมาก ขอบคุณนะคะ คือความสุข ห้าศูนย์เก้า พันการ์เด้นโฮม กว่าจะเสร็จเหนื่อยมาก ขออวดหน่อยนะ ท่ามกลางแฟนๆ เข้ามาร่วมยินดีกับนักร้องสาวอย่างมากมาย เอาเป็นว่าจะสวยน่าอยู่แค่ไหนลองไปชมกัน พั้นช์ วรกาญจน์เป็นลูกสาวคนเดียวของครอบครัว เริ่มร้องเพลงกับวงดนตรีของครอบครัว เมื่ออายุ เก้า ปี หลังจากนั้นก็ร้องเพลงมาโดยตลอด จนกระทั่งหลานของลุงชวนเธอเป็นนักร้องของวงไทยนี่ไทย เพื่อประกวดโครงการ Nescafe แม้ว่าจะไม่ได้รับรางวัลชนะเลิศ แต่ก็มีแมวมองจากค่ายเพลงชื่อดังอย่าง จี เอ็ม เอ็ม Grammy ได้ติดต่อทางแม่ของพั้นช์แม่แตน และได้ไปเทสเสียง ในที่สุด พั้นช์ วรกาญจน์ โรจนวัฒน์เป็นศิลปินที่มีความสามารถในการร้องเพลง ชีวิตของเธอผูกพันกับเสียงเพลงมาตั้งแต่เด็ก เพราะพั้นช์เกิดในครอบครัวนักดนตรีที่เล่นเพลงตามงานต่างๆ เธอเริ่มร้องเพลงโดยเป็นนักร้องนำให้กับวงดนตรีของครอบครัว ตั้งแต่อายุ ห้า ขวบ ระดับมัธยมศึกษาพั้นช์เรียนอยู่ที่โรงเรียนฤทธิณรงค์รอน แขวงวัดท่าพระเขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร และระดับปริญญาตรีจบหลักสูตรนิเทศศาสตร์จากมหาวิทยาลัย สวนดุสิต ด้านชีวิตส่วนตัวพั้นช์เปิดตัวคบหาดูใจกับอรรถกร ครูพัฒนาวิบูลย์ชื่อเล่นปลั๊กแฟนหนุ่มนอกวงการที่คบหาดูใจกันมานานกว่า แปด ปี สมรสที่จังหวัดชุมพร ซึ่งเป็นบ้านเกิดของฝ่ายเจ้าบ่าว และหลังจากแต่งงานก็วางแผนทำเพลง อย่างที่มีการวางแผนไว้ก่อนแต่งงานแล้ว ปัจจุบันเลิกรากันแล้ว หลังแต่งงานใช้ชีวิตคู่มานานกว่า สี่ ปี และเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับร้านชินชานอิเล็กทรอนิกส์อีกด้วย จะเป็นการโปรโมทสินค้า มาแชร์บลูทูธ สปีกเกอร์ เป็นต้น